Blue corner, this fighter is twenty-four years of age. She stands one hundred seventy-two centimeters tall with a professional fight record of twenty-six fights and eighteen wins. Fighting out of Bangtao Muay Thai, representing New Zealand. Please give it up for Jenna Whiteman.
นักสู้สาวจากแดนกีวีครับนิวซีแลนด์ยิ้มหวานมาเลยครับ นี่คือเจน่าไวท์แมนครับวัยยี่สิบสี่ปี เจ้าของเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรโอ้โหตัวสูงมากครับเป็นผู้หญิงที่
เราชมมุมน้ำเงินครับ Jenna Whiteman จากประเทศนิวซีแลนด์
รูปร่างดีมากครับอย่างกับนางแบบเลยครับ
And her opponent here, fighting out of the red corner, she is twenty-nine years of age, stands one hundred sixty-seven centimeters tall, with a professional fight record of thirty-two fights, twenty wins, and two draws. Fighting out of Fairtex, this is Claire Rankine from Scotland.
สาวสองแกละจากสกอตแลนด์ครับเจ้าของฉายาชุนลีแคลร์แรนคาย นักชกหญิงมากประสบการณ์อีกคนหนึ่งครับวัยยี่สิบเก้าปี โอ้ผ่านสังเวียนมวยนี่มาเพียบเลยครับ
และชมมุมแดงครับแคลร์แรนคาจากประเทศสกอตแลนด์
ยี่สิบเก้ากับยี่สิบสี่ปีครับต่างกันอยู่ห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับเป็นเจน่าสูงกว่าห้าเซนติเมตร อ่ะครับยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับแคลร์แลนคายเดินเข้าหาตามสไตล์ครับนี่ครับหวดก้นไปทีนึง
ประเภทเดินหน้าไม่หยุดอยู่แล้วนะครับแคลร์แรนคายครับ อ้าวบวกหมัดกันเลย
หมัดหนึ่งสองครับแคลร์ อ่าเจน่าก็บวกสู้ครับ
โอ้เดินไม่มีเกียร์ถอยหลังจริงครับแคลร์แรนคายครับ ยิงหนึ่งสองไม่โดน เจน่าก็ดูไม่ตกใจครับไปตามจังหวะของตัวเองเรื่อยๆ โอ้โหหมัดแย็บซ้ายดีครับ
โอ้ หมัดหน้าดีกว่านะครับเจนน่าครับโอ้แคลร์ครับ เดินทื่อๆแบบนี้นี่เดี๋ยวโดนนี่ครับ โอ้สาวหมัดสวยครับ โอ้ตัดตัดลำตัวดีเอ้าแคลร์ยังไงครับเจนน่า
โอ้โหมาแล้วมาเป็นชุดเลยครับ เน้นไปที่ลำตัวของแคลร์แรนคายเลยครับอ่าอาเจน่าไวท์แมนครับ
โอ้ถือว่าออกตัวดีเลยครับแคลร์แลนคายอ้าวมีศอกมาแจมอีก ต่อยลำตัวเน้นลำตัวเลยครับ
โอ้เจน่าดูนิ่งไปครับเจน่าดูนิ่งไปครับ
โอ้แล้วก็มีเซเลสแฮนเซนครับมาอยู่ที่มุมของแคลร์แลนคายด้วยครับ
นี่ก็เป็นมวยสไตล์เดียวนะครับประเภทเดินบุกครับถีบซ้ายไปครับแคลร์ เจน่าดูเหมือน
อ้าวโอ้ย ต้องระวังครับลูกแบบนี้ครับเหนือความคาดหมายเอามีศอก
โอ้คู่นี้ไม่ต้องบิ้วไม่ต้องจูนกันนานครับใส่นะครับแคลร์ครับต่อยลำตัวเป็นหลักครับเจนน่านี่ก็เน้นมาครับเข่าเสียบเข้าไป
อ่ะ
จะจะมีศอกครับ
โอ้มี เลือดหรือเปล่าครับนั่นเลยครั้บโอ
เอามาแล ว้
ยโดนงัดศอกไปงัดศอกมาครับ
โอ้ยศอกเต็มๆเอาเมาครับเมาเมาเมา
โอ้ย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  ต้องนับเลยครับโอ้ยดูเลือดครับ
อู้ต่อยลำตัวนึกว่าจะอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้โดนไปหนึ่งนับแล้วครับแคลร์แรนคลายครับ
โอ้เลือดทะลักเลยครับแคลร์ โอ้ยังไม่หยุดครับยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับโอ้เจน่าเน้นแล้วครับแบบนี้
โอ้น่าเป็นห่วงครับเลือดออกเยอะจริงๆครับแคลร์ ปักศอกไปครับเจนน่าเอามีศอกสู้ครับ
อ้าวเอาคืนครับแคลร์ศอกคืน เอาวงในใครตีใคร โอ้โหเจเซเลสก็ตะโกนว่า elbow elbow ครับ ออเจน่าก็แตกเหมือนกันนะครับ
โอ้โหมากันแล้วครับคนละแผลครับตอนนี้เลือดท่วมแล้วครับมวยหญิงครับ
โอ้ย ขวานคนละเล่มครับขวานจากนิวซีแลนด์เจอกับขวานจากสกอตแลนด์ครับ
โอ้โห โอ้หายากครับมวยหญิงแตกคู่ครับเอาฟันไปครับฟันขวา
เอา
โอ้ฟันแบบเน้นๆเลยครับแคลร์
โอ้ย เลือดท่วมเวทีแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห โอ้ยแดงฉานไปด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้เหนื่อยครับ
โอ้โหนี่หนึ่งแผลหัวปูดโอ้ยนี่ครับ
อุ้ยอันนี้บุ๋มไปเลยครับ
นี่ครับ
ตรงนี้หรือเปล่าครับที่แตกครับ
จุดเกิดเหตุเลยครับนี่ครับ โด
โอ้โห
นครับโอ้แคลร์นี่ สะดุ้งกรรมการต้องนับเลยครับ
แต่ก็ถือว่าให้โอกาสนะครับเป็น standing eight เขาครับ
โอ้ส่วนเจนน่าหลังจากนั้นแคลร์เอาคืนครับดูครับ อุ้ยเหนือคิ้วซ้ายเจนน่าครับเอา ดูทั้งคู่โปวัสลินมาแล้วลุยกันต่อยกสองครับ
โอ้ถ้าครบยกนี้นึกสภาพหน้าของทั้งคู่ไม่ออกเลยครับแต่จะครบยกหรือเปล่าครับไปดูกันเลยครับเด็ดมวยเดือดวันนี้ อ่ะถีบไว้ครับเจนน่าครับถีบไว้ยิงหมัดขวาโอ้ยโดนหมัดขวาของแคลร์ครับ
เอา เอาฟันต่อครับแคลร์เจน่าครับฟันสู้ครับ ทั้งงัดทั้งฟันครับเอา ฟันแคลร์เจน่างัดมา
อ่ะจิ้มลำตัว
พยายามจะงัดศอกครับเจน่า ฟันมาแค่ฟันคืนโอ้โห เลือดแดงไปหมดแล้วครับทั้งคู่ครับ โอ้หมออยู่ไหนครับ
โอ้ตอนนี้น่าจะเมาเลือดกันทั้งคู่เลยครับเมามันครับเอ้าโอ้โหมีเข่ามาครับเจนน่า
โอ้ย
แคลร์ถีบไว้ เดินหน้าเข้าไปต่อครับแคลร์ แรนไคร์ยิงหนึ่งสอง
โอ้โหหมัดหนึ่งสองเอา
โอ้โอ้โอ้
เลือดนี่โอ้ไม่รู้เลือดใครไปเลือดใครแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ ทีบครับแคร์ เจนน่าทีบคืน โอ้ย ใครนี่เป็นลมเมาเลือดนี่อย่าดูเลยครับรีบปิดตาไว้ครับ
อ่ะจิ้มลำตัวครับแคลร์ โอ้โหแคลร์นี่ก็ ด้านซ้ายนี่เลือดทั้งนั้นเลยครับอ้าวถีบครับลูกนี้
โอ้เสียหลักครับ
อ่ะลุกมาไปต่อครับลุกมาไปต่อ
อ้าวยังมีหมัดครับแคลร์เดินหน้าต่อ สับล่างครับโอ้เจน่านี่ก็ดูหน้านี่ เลือดท่วมเหมือนกันครับ
หมัดหนึ่งสอง ยับซ้าย
โอ
ถีบซ้าย้
ย สงครามเลือดดีๆนี่เองครับคู่นี้ครับ
โอ้โหอ้าวอ้าวจะให้ใครครับ
ไม่ไหวครับต้องให้แพทย์ดูทั้งคู่ครับ
มาเอาเอาจูงมือกันไปเลยครับสามคนครับ
เอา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 จูงโอ้โห หมอจะดูใครก่อนครับ ดูแคลร์ก่อนแล้วกันครับ โอ้ดูแคลร์แล้วยังไงครับหมอโอ้โห
อ่ะดูต้องดูให้เท่าเทียมกันนะครับพอจูงมาให้ดูด้วยกันทั้งคู่ครับ
ดูเจนน่าบ้างครับ แผลใหญ่จริงๆครับ ไม่ไหวครับ
อ้าวแล้วยังไงครับแล้วยังไงให้ใครชนะครับ
ยังไงอะครับ เข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนเดี๋ยวขอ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 เคลียร์ก่อนครับกรรมการบอก ขอเคลียร์กับหมอก่อนดูภาพช้าครับ
โอ้โหนี่ครับขวานคนละเล่มจริงๆครับแล้วก็ออกอาวุธกันไม่หยุดหย่อนครับ
โอ้นี่เป็น
มันก็เลยเลือดท่วมกันอย่างนี้เลยครับ
โอ้นี่เป็นผู้หญิงเนี่ยครับ โอ้หายากจริงครับของแบบนี้ครับมวยหญิงครับ
And ladies and gentlemen, in bout number three here this evening, a thrilling battle has ended in round number two with the result, a draw. Summer!
โอ้กลายเป็นเสมอครับ โอ้ยับทั้งคู่ครับ เอาครับแต่โอ้โห ซัดกันแหลกจริงครับคู่นี้โหดสุดๆครับ